สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเอาบักนาว แก่ได้เด้พี่น้อง ของเครื่องก็เอาเอาเบิดแล้ว ลูกใหญ่ๆสวยๆงามๆเก็บเบิดแล้วพี่น้องได้สิบกว่าโลพุ่นละ ต้นเดียวๆนี่ละอยู่ในวงทอนี่ละ มันบ่เอาบ่ได้ดิหล่น แม่นี่ก็สิหล่นแล้วนี่ ไว้ก่อนหล่นก็เห็นคือเก่า ล่วงล่วงล่วง เก็บเบิดแล้วล่ะพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาเขียบเฮากะ ใหญ่แน่บ่ได้ กระลอกกระแลกก็มาเอาไปกิน กระลอกกระแลกก็เอาไปกินอหย่างเนี่ยบักนาว โอ้บักนาวมาส้นอยู่กับอันนั้นนั่นเนี่ย เออบักนาวพี่น้อง เดี๋ยวมาเอาบักเขียบอีกพี่น้องมาเอาบักเขียบอีกเด้ เขียบมีแต่หมด เดี๋ยวเอานี่ไปไว้ก่อนเนาะเอานี่ไปไว้ก่อนนะมาเอาบักเขียบอีก โอ้บักนาวหอมหลายพี่น้องเอ้ย เอาน้อยหน่าเอาไปบ่ม ได้ทั้งบักนาวได้ทั้งน้อยหน่า มาเขียบบักเขียบ เอาบักเขียบไปบ่มโอ้ยเพียแป้งนี่ ที่แม่นของคู่กันอีหลีเด้อ น้ำล่างน้ำล่าง น้ำล่างเพียแป้ง น้ำล่างเพียแป้งพี่น้อง อืม น้ำล่างเพียแป้ง อ่า มือปี้ไปเป็นเลือดพุ่นน่ะเพียแป้งนี่เป็นเลือดเนาะพี่น้องเนาะ เคยอยู่บ้างสีดมาสีดใส่ รุดออกเบิด ใส่กับสันไลใส่กับสมควรใหม่ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พวก ล้างเท้าแล้วไปลุยตมมาบ่